ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนยพี่ก็จะมาแจกโค้ดผลปีศาจถาวรฟรีนะครับเนาะเราก็จะมาอัปเดตโค้ดเก่าๆที่ยังใช้ได้อยู่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดผลปีศาจนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ผลปีศาจถาวรนะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับจะมาอัปเดตโค้ดเงินโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็โค้ด restack ด้วยนะครับเนาะและวันนี้มีผลปีศาจมาแจกฟรีๆนะครับก็เป็นทางด้านของผลโมจิถาวรฟรีนะครับเนาะตามสัญญาเลยนะครับถ้ามีคนดูเยอะนะครับก็จะมาแจกผลถาวรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลถาวรนะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนพลาดคลิปนี้นะครับก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า คลิปนี้นะครับเนาะก็คือ เป็น อี พี พิเศษเลยนะครับเพราะว่าปกติพี่จะมาตอนเย็นนะครับแต่วันนี้มาตอนเช้านิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณ สิบนาฬิกานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าช่วงนี้นะครับเนาะไม่ได้ไปไหนวันนี้ก็มาเอาผลถาวรได้เลยนะครับแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลอื่นก็เสนอมาได้นะครับเนาะถ้าผลไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่จะมาแจกในคลิปแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและวันนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าพี่นะครับเนาะก็คือมีผลถาวรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าทุกคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะก็ต้องคอมเมนต์นะครับเนาะถ้าไม่คอมเมนต์พี่จะไม่รู้นะครับเนาะและวันนี้คนนะครับเนาะคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับว่าอยากได้ในส่วนของผลโมจิถาวรนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับผลโมจิถาวรนะครับเนาะตอนนี้พี่เหลืออยู่ที่ประมาณสองอันนะครับทุกคนหรือว่าสองผลนะครับเนาะพี่จะแจกหนึ่งผลนะครับอีกผลหนึ่งพี่จะเอาไว้ใช้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ผลเสือผลพิษผลชิคิเนะผลช้างผลมังกรอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าผลไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้นะครับก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้นะครับไม่ใช่ว่า อี พี ไหนก็จะแจกแต่โมจินะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าแจกไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเพราะว่าคนขอมาเยอะจัดเลยนะครับพร้อมอัปเดตโค้ดแล้วกันนะครับกติกามีอยู่ว่าก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลโมจิถาวรไปเลยแบบฟรีๆนะครับเนาะและพี่จะมาสุ่มแจกใต้คอมเมนต์นะครับเนาะอย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนไม่คอมเมนต์นะครับก็แสดงว่าคนนั้นจะสละสิทธิ์ไปเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะง่ายๆนะครับกติกาก็ไม่ต้องมีอะไรบ้างนะครับแค่เข้ามาดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์นะครับเนาะว่า จะเอานะครับเนาะในส่วนของผลโมจิไปทำอะไรนะครับ ทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าอยากได้นะครับน้องก็ต้องทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคนไหนไม่ทำตามกติกานะครับ ก็เรียกได้ว่าจะสละสิทธิ์ไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนและวันนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ แต่โค้ดก็คือพี่จะใส่เสียงเพลงให้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเป็นโค้ดทั้งคลิปแล้วนะครับ ทุกคนและไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่านะครับเนาะหวังว่าทุกคนจะเอาโค้ดไปใส่นะครับ ทุกคนเออเพราะว่ามีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนและไปเจอกันท้ายคลิปนะครับ ทุกคน
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกโค้ดให้แล้วนะครับเนาะแล้วก็มาแจกผลปีศาจด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ยังเป็นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะยังไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะแต่สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับตอนเย็นวันนี้นะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย